เสร็จสักทีนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ ทำวุ้นไว้ไปเซอร์ไพรส์วันเกิดเพื่อนนะคะ มีข้อผิดพลาดนิดนึงคือ เทน้ำวุ้นที่มันร้อนมากลงไป กะทิมันก็เลยพังค่ะ เราก็เลยตกแต่งด้วยข้าวโพดให้แบบว่ากิ๊บเก๋กิ๊บเก๋แทนนะคะ
สวัสดีตอนเช้าค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะ เราก็กำลังทำข้าวคลุกนะคะ เพื่อที่เราจะเอาไปทำ ยำแหนม จะเอาไปเซอร์ไพรส์วันเกิดเพื่อนนะคะ
อันนี้ทอดเสร็จแล้วนะคะ พอเราปล่อยให้เย็นนิดนึงนะคะ เราก็จะมาบี้บี้ขยี้ขยี้ออกนะคะ เดี๋ยวเราก็จะผสมเครื่องนะคะ ใส่พวกมะนาว ต้นหอม ผักชีนะคะ แล้วก็เอาแหนมมาคลุกค่ะ ตอนเซอร์ไพรส์ยุ่งมากค่ะ ไม่ได้ถ่ายนะคะ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในบ้านเพื่อนเรียบร้อยแล้วนะคะ
ได้เลือกได้เลือกเลยค่ะ
แล้วก็กำลัง ขมักเขม้นทำกับข้าวกันนะคะ
อันนี้ไม่อร่อยเหรอหนูเห็นแม่ตะฟ้าชอบกินจัง
ไม่รู้อ่ะบางขวดนะแพงเฉยๆแต่ไม่ถูกปากเรา
จริงนะพี่จริงอันนี้จริง
อันนี้ก็แม่ครัวคนสวย อันนี้เจ้าภาพตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นมากค่ะ
ร้องไห้ไหมคะร้องไห้ไหมคะ
เซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์มาก
ไม่รู้ว่าหน้ามันจะร้องอึ้งที่มันอยู่เนี่ย
นางช็อกไปเลยนะคะ เรามาถึงเราก็มัน plan มันผิดพลาดนิดหน่อยตอนแรกนัดกันบ่าย 3:30แต่ว่านางไปเรียนขับรถมานางไว
สงสัยครู สอนเร็วมาก
3 โมงก็เลย plan ก็เลยแบบว่าเกือบล่มนะคะ แต่ก็ไม่ล่มนะคะ เพราะว่า
โอ้เปิดขวดใหญ่ได้ใช่ไหมตัวเองได้ค่ะ
โทรหากันแบบว่า โอ้ย
ถูกแล้วหมดค่ะ
ค่ะ ดูขวดก่อนนะคะ
ค่ะ เอาเปิดจิ๊บใช่ไหม
ขวดเล็กกว่าพี่ฝ้ายนิดเดียว โชว์นะคะ
โชว์หน่อยค่ะ
นี่นะคะแก้วนะคะแก้ว
อันนี้แก้วนะคะจากพี่ฝ้ายคุณแม่กลางแล้วก็คุณแม่เรนูค่ะ
ค่ะ เรนูค่ะ โอเคค่ะสวยมากใหญ่มากนะคะ
สวยมากขอบคุณมากนะคะ
ว่าแต่เจ้าภาพไม่คิดจะเปลี่ยนชุดเลยเหรอคะ แขกเขาสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ
คนก็เยอะ
นี่ค่ะอาหารเราอันนี้
จอด
ยำแหนมคลุกนะคะ อันนี้อีฉันเป็นคนทำมาเองนะคะ
นี่ดอกไม้ต้องใส่น้ำนะเดี๋ยวมันจะ
อันนี้ยำน่ากินมาก
ใส่แล้วเหรอ
ยำนี้พี่ฤทธิ์เป็นคนทำ
ผงชูรสไหนใส่แล้วทำไมไม่แกะกระดาษออกเอาต้องแกะ
อันนี้ตีนนะคะ ตีนนี่พี่ฝ้าย
ไม่แกะเอาก็ได้
เป็นคนทำมาค่ะ
มันไม่สวย หยุดโรงเรียนเพื่อการทอดตีนไก่โดยเฉพาะ
ใช่ค่ะ แกหยุดโรงเรียนนะคะ แกไปเรียนเพิ่มมา แกหยุดโรงเรียนเพื่อจะมาเซอร์ไพรส์เพื่อนนะคะ
ทอดตีนไก่
<laughs> น่ารักมาก อันนี้ของคุณแม่กลางนะคะ อันนี้ป่นนะคะ อันนี้ก็ของคุณแม่กลางใช่ไหมหรือว่า
ไหนของพี่ฤทธิ์
อ๋อเออใช่ของพี่ฤทธิ์ของพี่ฤทธิ์
เดี๋ยว
นี่นะคะ
เจ้าภาพเขาทำอะไรไม่ของแม่
แล้วตอนนี้เราก็
โอ้ยไอ้นี่
พร้อมแล้วนะคะ
พอหรือยังคะจานเชิญ
แล้วก็จะดื่มกัน
มีเชือก
นิดหน่อยเพื่อเป็นพิธีนะคะ
ไอ้นี่ฟันไหม
มีค่ะ
ค่ะเพราะว่ากินไอ้นี่มันเข้า
Cheers ค่ะ อ้าว
ไปไลฟ์เขาก็ส่งมา
ถ้ายังไงเขาได้ไหม
เปิดแก้วค่ะเปิดแก้ว
ให้เราแต่พี่
เปิดแก้วก่อนนะคะ
ว่าเราจะหาหนทางกันยังไง
คนละครึ่งทางได้ไหมบอกเนี้ย
เขาต้องโอนคืนมั้งพี่
อันนี้ฉันต้องขึ้นเวทีกับคุณแม่เรนูนะคะ
โอ้ค่ะค่ะ
ในชื่อเขาไง
ใช่
ตื่นเต้นค่ะเปิดแก้วนะคะ
อุ๊ย
ออกข้างๆนะคะ ออกข้างๆ
แล้ว
ตื่นเต้นมากค่ะแก้วสวย นักเลงค่ะ
แก้วจ่ายเองใช่ไหม ก็ยังดี
ว้าว สวยมากค่ะ
ใส่เข็มขัดชิงแชมป์
เนี่ยชิงแชมป์โลกชิงแชมป์โลก
ฝากบอกถึงคุณแม่เรนูด้วยนะคะ
ทัก
เราต้องขึ้นเวทีกัน
ชิงแชมป์ค่ะ
แล้วชิงแชมป์โลกค่ะ
ตักอยู่สามรอบ
เจ้าภาพขาแนะนำตัวหน่อยสิคะ
ว่า
ว่าปีนี้อายุเท่าไหร่นะคะ
25 ค่ะ
ค่ะ 25 นะคะ ดูตีนกาก็รู้นะคะ 25 จริงหรือปลอม
25 ปี
คนนี้
นี่คือเจนาของเรานะคะ แกเพิ่งมาถึงคนสุดท้ายตอนนี้แกกำลังยุ่ง กำลังดูดตีนไก่อย่างเมามัน แล้วก็เมาส์มอยกับพี่ฝ้ายอย่างเมามันอยู่นะคะ แกไม่ได้สนใจอะไรเลยค่ะ
ประจาน
ทำขายของเดียวมันไม่ได้มันอยู่ไม่ได้
จริงเหรอ
อันนี้เป็นแขกผู้มีเกียรติของเรานะคะ
อันนี้คุณแม่ค่ะ คนนี้คุณแม่ค่ะ
อันนี้แขกผู้มีเกียรติค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณแม่
เพราะว่าเด็กกว่าเพื่อนใช่ไหม
ค่ะเพราะเด็กกว่าเพื่อนค่ะ
หาอะไรนี่
อีเดะนะคะ We have was นุ้ยเวน่าหุ่นอาคามาฟา
เดี๋ยวนะ
Africa. Can you present I said
ดูหน้าด้วย Jacqueline.
บางคนชื่อหนิงนะค่อยไปเอาลูกชิ้นเข้ามาอร่อยมาก
โอเค Tack ska du ha.
ว่าจะไปซื้อไส้อั่วมาลองชิมอยู่
ไส้อั่ว
ทอดเด็ดนะ
ไม่หรอก พรุ่งนี้ก็ต้องไปเตรียมอะไร เตรียมทำความสะอาดบ้านเก็บบ้านซะหน่อย
แล้วไม่ทำงานเหรอพรุ่งนี้
คือเรื่องอะไรกัน